สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินพาทุกท่านนะคะมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะคะ ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะคะ จริงๆแล้วอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์นี่ประมาณสัก 25 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นถึงความงดงามของธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะ ถ้าคุณผู้ชมขับรถมาเนี่ยก็จะเห็นแพนะคะสุดสายตาสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะสำหรับแพแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสถานที่ที่มีอาหารนั้นจำหน่ายอุ้ย ดูสวยงามแล้วก็ดูน่าเที่ยวมากเลยค่ะคุณผู้ชมแนะนำนะคะสำหรับวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์หรือว่าวันไหนๆที่ว่างเว้นจากภารกิจนะคะ เชิญชวนมาที่นี่อ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะคะ อยู่ตำบลสวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หนูพิกัดใกล้เมืองมากๆ วันนี้มาที่นี่เลยแพคนหล่อบ้านสวายโอ้โห 0834058152 นะคะ สนใจทักมาเลยอ่ะเข้าไปชมด้านในมีอะไรพิเศษมาเลยค่ะ อุ้ย <laughs> มากันเลยโอ้โห มาถึงเห็นสาวๆเยอะเลยนะคะ วันนี้พร้อมเลย ทักทายหน่อยค่ะเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ค่ะ สาวๆสวยๆทั้งนั้นวันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาโปรโมทแพนะคะ
มาโปรโมทแพ คุยนิดนึงคุยนิดนึง
เรียนเชิญนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวได้นะคะ ที่ห้วยละไซนะคะ ปราสาทของเรานะคะ จะเจอสาวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะที่นี่เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นหลายอย่างด้วยนะคะ อาหารอร่อยนะคะสดสะอาดกันแน่นอนนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรียนเชิญนะคะ มากันเยอะๆนะคะ จะเจอสาวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อไดค่ะ อ่ะต่ออ่ะ ชื่อปุ้ยค่ะ
แล้วเราจะมาทำอะไรตอนนี้เราใส่เสื้อชูชีพใช่ไหม
ชื่อแบมค่ะ อ่า
เราจะลง
จะลงน้ำเล่นเล่นโซฟาค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ
โซฟาบานาน่าโบ๊ท
อ่ะเดี๋ยวเราไปแล้วแล้วกัน <laughs> โอ้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะคุณผู้ชมใครที่สนใจนะคะ สามารถ แวะมา พักผ่อนหย่อนใจกันได้ที่นี่นะคะ มองไปด้านหน้าเราก็จะเห็นแพยาวเลยนะคะ มีนักวันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมา เที่ยวพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นมากับครอบครัวหรือว่ามากับเพื่อนๆนะคะ มากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ คุณกัญญรัตน์นรสิงห์บอกว่าสวยจ้าเดี๋ยวแวะไปเชิญเลยนะคะ คุณสุนิวรรณสารฤทธิ์นะคะบอกว่าแถวสุรินทร์ก็มีที่เที่ยว มีที่เที่ยวสวยไม่เบาเหมือนกันนะเชิญเลยนะคะคุณพงษ์พัฒน์นะคะกลับแล้วครับอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้นะคะฝนตกด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศกำลังสบายค่ะสักครู่นี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาหลายคนบอกว่าในตัวเมืองสุรินทร์วันนี้ฝนตกนะคะตอนนี้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยระไซเรา เปาะแปะเปาะแปะลงมาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีเม็ดฝนแล้วนะคะ เอาล่ะนะคะใครสนใจแวะมากันได้เลยนะคะที่อ่างเก็บน้ำห้วยระไซถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ก่อนหน้านี้นะคะเราได้สัมภาษณ์นะคะกับ ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 4 ตำบลสวายสักครู่นี้นะคะท่านบอกว่าถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เปิดมาแล้วได้ประมาณ2เดือนนะคะ2เดือนเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยเราเดินทางเข้ามาสักครู่นี้นะคะก่อนเข้ามาถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำนะคะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะมากันแบบครอบครัวมากันแบบเพื่อนฝูงกันเยอะ รถก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะตอนนี้ ช่วงนี้ใครที่อยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญกันได้เลยค่ะแน่ภาพที่เห็นสาวๆกำลังเขาเรียกอะไรนะคะ
อันนี้เรียกโซฟาครับ
โซฟา
ครับ มันเหมือนโซฟา
อ๋อคล้ายกับบานาน่าโบ๊ทนะคะอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆเขาลุยๆให้ดู
วันนี้สาวๆก็แม่
นี่เป็นสาวๆคแมนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีศิลปิน ท้องถิ่นนะคะมาร่วมกับเราด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้สัมภาษณ์กับพี่ๆเขาวันนี้จะมาเล่นดนตรีสดๆที่นี่ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศน้องๆสาวๆเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันก่อนนะคะ ขอบคุณแฟนเพจทุกคนนะคะ346ท่านที่ แวะเข้ามาที่เพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์บอกว่าถ้าสนุกอยากไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ค่ะเข้ามาก็สามารถติดตามกันได้นะคะอ่ะรอชมสาวๆ สาวๆ
อาจารย์นี่โบกไม่ได้โบกแล้วหลุดเลยแหละ
เอาเหรอ ไปกันแล้วสาวๆตื่นเต้นกันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพราะว่าสักครู่นี้ฝนตกลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาค่ะที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีศิลปินชาวจังหวัดสุรินทร์หลายท่านนะคะถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ครับ
มาเลยค่ะด้านนี้แล้วกันเห็นวิวนิดนึง
ครับสวัสดีครับผมอ๋อเนอะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมดุนนักกี้จูเนียร์ครับผมวันนี้ก็ มาดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ที่ทะเลสาบ
สวัสดีครับ
โอรไซนะครับซอกกราวของเรานะครับที่สวนสุรินทร์นะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ ทีมงานคุณดาก้าว่าไงครับนี่
ก็รู้สึกดีนะฮะมาตรงนี้รู้สึกดีมากเลยเป็นแบบอะไรที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
ครับ
ครับผมดาก้ากระตือมร็อกครับแล้วก็นี่พี่ส่องแสงรุ่งเรืองชัยครับ
พี่สองแสงครับ
ครับสวัสดีครับ สถานที่ดีมากเลยครับผมธรรมชาติครับธรรมชาติครับ
เอาไม้นิด
ตำบลสวายของเรานะครับ
ครับผม
นะฮะอยากจะมาเที่ยวก็อาหาร
มีซุ้มนั่งสบายๆครับอาหารอร่อย
มีกินนะฮะอาหารอร่อยครับ
มี แพให้นั่งอย่างนี้แล้วก็ซุ้มอย่างนี้
สระเสรยิงบัตรหมดเลยบัตรบองโปน
บาท
ทำไมเสรนบัตร
จริงบอกจริงบางผม
បាទក៏សូមប្រដេប្រដាំទៅដល់ស្រុកស្រែយើងទាំងអស់គ្នាតែ มันឆ្ងាយ ពីจังหวัดสุรินทร์ទេបាទ25គីឡូបាទ
25 กิโล ไป
ណា
ยัง
មកបានបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹមគ្រួសារមកបាន
มา
ណានឹងចង់ញ៉ាំអុយក៏បានដែរបាទ
โชว์สักท่อนหนึ่ง โชว์เพลง
เสียง
ลูกคอลูกคอ กันตรึมกันตรึม
ថ្ងៃនេះបងដើររួបរួងចាក់អន្ទួងចាក់អន្ទួងចាក់អន្ទួងតាពីថ្ងៃចាក់អន្ទួងចាក់អន្ទួងបងចាក់ជុំផងអូនស្រី
มันเมนกัน
ครับผมเจ้าของผลงานเพลงจะอันตวงครับผม
ต่อเลยค่ะ โชว์ลูกคอนิดนึง
ครับผมส่องแสงรุ่งเรืองชัยครับเจ้าของผลงานเพลง ใยเธอตาบัตรผลงานเพลงหลายเพลงมากเลยครับนะฮะ
อ่ะ แล้วตาไม่เธอใหญ่ป่ะ
ใยเธอตา
อ๋อ
ขอสักท่อนหนึ่ง
ตาต้มตยครับตาต้มตย
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ครับ ตาต้มตยเนาะตาต้มตยตาต้มตยเนาะตาต้มตยตาต้มตยเนาะตาต้มตย เมียนตาเนาะว่าน้องใหญ่กัดเจ็มเจ้าว่าสไตรมวย เมียนตาน้องใหญ่ กัดเจ็มเจ้าว่าสไตรมวยอาเรื่องกางิวอยากก็เจ๊ช่วยบ้านซอบภาษาปะไหนให้บัตร ศิลปินต่อ
อ๋อครับผม ครับสวัสดีครับผมดุลดักกี้จูเนียร์นะครับตอนนี้ก็มีผลงานที่ร้องของพี่ชายกับพี่ดักกี้ก็คือพวกเพลงแก้วรินไม้มะยมแล้วก็พวกบะจ้าอะไรเงี้ยแล้วมีเปิดกุศลใต้อะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นตัวอย่างเป็นแก้วรินก็แล้วกันนะครับ กุยเปะเกิดพงหมดละมาวงเมียนแก้มวยกุยเปะเกิดพงหมดละมาวงเมียนแก้มวยเสื่อมตาตาละกุยจำเลิงปรุยเมียนแก้มวยกุยเปะละมาพงแก้วนอเจ็ดนอเจ็ดตราซอกุยเปะละมาพงประมาณนี้ครับผมครับผม ครับ
ครับผมอย่าลืมกันแล้วกันนะ
ครับ เดี๋ยวมาครับพบกับพี่ชายผม พี่โกยวรยานไม่ใช่วรมันครับ
จุกะสวัสดีครับ
นี่พี่หมีสายควัน
ยัง
วันนี้มา โอรไซนะฮะ รู้สึกว่า
มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
เขาเรียกว่าแบบแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์
ครับ
สระสุรินทร์យើងមានបនធីវ
ครับ
ថ្ងៃនេះយើងក៏ព្រមចិត្តចង់ឲ្យបងប្អូន
รายงานตัวด้วยครับ
អឺ បងកន្លោះខដេមានក៏តាមរស័យនេះក៏ឈ្មោះគួយវរ្ម័ន
បាទបាទត្រូវហើយ
បាទខ្ញុំក៏ងាឡៃថៅបាទថ្ងៃនេះក៏អរគុណបងប្អូនសំផ្ញើសំលេងផ្ញើខ្លួនផងថ្ងៃនេះក៏ផ្ញើแหล่งท่องเที่ยวของ
สริน
ស្រុកស្រិនយើង
อ่า
អូរស័យ
อืม
អូរស័យអូความหมายนี่สุดยอดเลยคำว่าโอรหมายถึงว่า ไม่ถึงอะไร หนองน้ำ เนื้อโอร
แม่น้ำชีที่ไหลมาจากฝั่งทางนู้นน่ะเข้ามาก็เลยเป็นอูรไซ ทีนี้ก็จะมาที่ว่ามีโครงการตรงนี้คือจะมาแต่งเพลงแล้วก็การในท่องเที่ยวปลอดยาไอปลอดสารเสพติดพวกเหล้าแอลกอฮอล์พวกอะไรเงี้ยนะที่ว่าท่านเสงี่ยมเกษตรเสงี่ยม ที่มีโครงการวันนี้นะครับที่ได้มาศิลปินมานะครับนี่ท่านเสงี่ยมครับคุณอะไรสักหน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมเกษตรเงียมครับพอดี ได้คุยพบปะกับน้องๆเพื่อนๆศิลปินนักดนตรีนะครับอ้าวบอมได้มาทีมงานครับโอเค ของเราศิลปินจากสุรินทร์เยอะนะครับพอดีที่จะ พาศิลปินมาท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์นะครับแหล่งใหม่แล้วก็จะมีการแต่งเพลงให้กับที่สถานที่ท่องเที่ยวด้วยกันโดยการที่ นัดรวมกันก่อนครับแล้วเจอกับบอมกังแอนหน่อยครับบอมคุยนะ
สวัสดีครับผมบอมกังแอนครับ วันนี้ มากับพี่เงียม แล้วก็มากับพี่หมีมากับพี่โก๋ยมากับพี่หงานะครับมา เขาเรียกมา ช่วย โปรโมทเนาะโปรโมทการท่องเที่ยวของห้วยระไซครับที่ตำบลสวายเนาะพี่เงียม
ครับผม
ครับผมก็ มาเที่ยวมา ผ่อนคลายกันได้ที่นี่นะครับที่ห้วยระไซเนาะครับผม
เส้นทางเริ่มสะดวกแล้ว
ใช่ครับเส้นทางตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ คงจะดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับ
มีใครจะฝากไว้ มีใครฝากอยู่ไหมครับมีใครฝากครับเหลือใครเหลือใครเหลือใครครับยังเหลือใครเหลือใครยังคุยยังเอามา กันมา
เชิญครับเชิญครับ
เชิญ
วันนี้นะคะก็พี่ๆทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทั้ง นักร้องนะคะกันตรึมร็อกต่างๆที่หลายๆคนอาจจะได้ยินชื่อเสียงนะคะสักครู่นี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่ออีกคนนึงละกันเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีแมวบางปนตึงเอาเรือนคเนียมนตรารันดูลเสรนไงเนี่ยก็ บันเมียนโอกาสโมให้เดินลิง มาเยี่ยมชมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะอำเภอปราสาท เรียกว่าโอระเซยเนาะพี่เนาะ <laughs> ค่ะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเหรอคะ ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย <laughs> ตำบลสวายนะคะค่ะก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะหมดที่จันเจริญเนอบางโปเนอร์อาหารก็อร่อยสถานที่ก็ น่าเที่ยวมากค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ละคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันลำดวนชวนฝันค่ะก็มาพี่ๆน้องๆชวนมาก็เลยมาดูว่าเขามีอะไรแถวนี้โอระไซโอระไซเซาแสยืงไปเดิมเนาะอ้อยจุยมาวางโอนโมทิวบานก็ ห่างจากเมืองประมาณ25 กิโลไปไหนตำบลสวายเนาะโมทิวโอ้อลังการงานสร้างมากเลยปันพัทยาเลยกีไทยอย่างจะนาพัทยาสระกราวจากก็ขอเชิญชวนแม่วางโอนพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านถ้ามีโอกาสก็พาลูกหลานมาพักผ่อนมาทานอาหารได้กับครอบครัวนะคะ ใช่ค่ะ
มี
สวัสดีค่ะเด่นดาวสาวกันตรึมนะคะวันนี้ครั้งแรกนะคะที่ได้มาโอ้โหไม่คิดว่าจะ <laughs> อลังการขนาดนี้นะคะ ที่เที่ยวแห่งใหม่ของสุรินทร์เรานะคะ ทะเลสาบอะไรนะ โอรไซทะเลสาบซอกกราวโอรไซนะคะ ห่างจากตัวเมืองเรา25 กิโลเองนะคะ ขอเชิญพี่น้องFC และ บางโอนกรุบเนี่ยเนาะโมเทลเลนเดอร์จ้ะมันชงายเตแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะที่นี่ รับรองปลอดภัยนะคะที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์พิรมพูดหน่อยครับ
ครับครับ ครับผมครับ พิรมสตูดิโอนะครับก็รู้สึก <laughs> รู้สึกดีใจนะครับที่เพิ่งครั้งแรกนะครับที่ได้มา ที่อย่างนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝาก พี่น้องชาวสุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็ขอฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้นี่คือศิลปินท้องถิ่นนะคะที่มาร่วมกันโปรโมทนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเราคุณผู้ชมที่สนใจอย่าลืมนะคะแวะมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับที่นี่นะคะโอระไซค่ะตั้งอยู่ที่ พิกัดก็คือที่บ้านสวาย ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเข้ามาก็จะเห็นถึงความงดงามทางธรรมชาตินะคะโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่ กว้างใหญ่จริงๆนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก ค่ะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ที่ไหนคะคุณพอลลี่นะคะอ๋อที่ ระไซ ที่ไหนนะ <laughs> ที่ดูที่เราพูดไปพูดมาก็งง ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะพิกัดก็อยู่ประมาณออกจากเมืองสุรินทร์เราก็อยู่ที่ประมาณ25 กิโลเมตรนะคะ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเราค่ะ วันนี้สาวๆมาเยอะนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้านนู้นหน่อยไหน ได้เห็นบรรยากาศกันก่อนค่ะ วันนี้ขอบคุณแพคนหล่อเป็นอย่างมากนะคะไหนเจ้าของแพเอ่ย เดี๋ยวให้เจ้าของก็พูดอะไรหน่อย อ๋อเจ้าของแพคนหล่อนะคะเดี๋ยวเราเดินไป พูดคุยกับเจ้าของแพนะคะที่วันนี้ให้การอนุเคราะห์นะคะเราได้มาร่วมถ่ายทำแน่เชิญเลยค่ะพี่ แพคนหล่อบ้านสวาย
ตัวนี้แหละฮะ
พี่ไปยืนตรงนี้เลยค่ะ
ให้เขาเดินไปผ่าน
ค่ะพี่ไปยืนตรงนี้สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแพคนหล่อบ้านสวายพี่เป็นเจ้าของชื่ออะไรคะ
ชื่อนายบุญรอบเป็นมากครับ
คุณบุญรอบนะคะพี่มาที่นี่กี่เดือนแล้วเนี่ยมาตั้งเหมือนแพยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
ครับ ยังไม่อยู่ครับประมาณได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ
เดือนเศษๆ
ครับเดือนเศษๆครับ
ค่ะเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ที่เรามาตั้งอยู่ที่เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหม
เยอะครับเยอะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไหนอะ
ส่วนมากมาจากที่อื่นกันนะครับ
ค่ะ
มาบ้านเราก็น่าจะเป็น คนที่ขายของ
อืม
สมากกว่าครับ
ค่ะ
เป็นผู้ประกอบเพนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยเรามีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ชมบ้างอะคะ
มีหลายอย่างครับอย่างทางนู้นก็เป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นพวกเจ็ตสกีพวกอะไรนี่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วแพถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเขาชมอยู่เขาอยากมานั่งแพเนี่ย
ครับ
คิดเป็นชั่วโมงหรือว่าคิดยังไงคะพี่
คิดเป็นชั่วโมงครับคิดเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงละ150
ชั่วโมงละ
บาทครับ
อืมแล้วอาหารการกินเราสั่งเลยได้ไหม
ครับ ครับได้ครับ
สั่งได้เลย
ทุกร้านมากินที่แพเราได้เลยครับ
อ๋อสมมติว่าเรานั่งที่นี่เราจะสั่งร้านอื่นๆเรามานั่งกินได้เลย
สั่งมากินได้นะ ครับครับผมครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ครับครับ ครับ ก็ฝาก ผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าคิดจะเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับก็เชิญได้ครับที่ ห้วยระไซของเรานะครับ เป็นพื้นที่ของหมู่ 4ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับ แค่นั้นครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอาละเดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นนิดนึง
ครับขอบคุณครับครับครับผมครับครับ
เนี่ยจริงๆแล้วเขามีเนี่ยบริการพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ใครที่อยากแบบว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ย มีเสื้อชูชีพที่ไว้บริการแล้วก็ที่สำคัญความปลอดภัยมีทางผู้ใหญ่บ้านมีทางกู้ภัยของที่นี่นะคะเขาคอยดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ วันนี้มีพี่น้องประชาชนมากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ เอาละยังไงก็เชิญชวนก็แล้วกันนะคะที่นี่นะคะ บ้านระไซ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะคะ พิกัดก็คือที่บ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ผู้คนเยอะมากเลยทีเดียวจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะคะมา เที่ยวชมแล้วก็เที่ยวสัมผัสบรรยากาศ กันเยอะมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกับ แฟนเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ทุกท่านนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ